สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับ พาคุณเข้าครัว in USA นะครับ กับผมเชฟแดงนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำหมูแดดเดียวทานกันนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ วัตถุดิบและส่วนผสมนะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆลงไปดูกันได้เลยนะครับ เราก็จะใช้เนื้อหมูนะครับ 1 กิโลกรัมนะครับ จะใช้เป็น สะโพกหมูหรือสันคอหมูก็ได้ครับ เพราะว่าเนื้อ2ส่วนเนี้ยเขาจะมีมันแทรกนะครับ เวลาเรามาทอดแล้วมันจะไม่แข็งจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆก็มาหั่นเต้ตามใจชอบนะครับ ว่าเพื่อนจะใช้ไซส์ขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็ผมก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาปรุงกันนะครับ ก็จะมีพริกไทย 1 ช้อนชานะครับ เราก็จะโขลกพริกไทย ให้พอแตกหยาบๆก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมลงไปประมาณ 5 กลีบนะครับ แล้วลงไปโขลก ส่วนผสม 2 อย่างนี้ให้ ละเอียด นะครับ แล้วเมื่อส่วนผสมละเอียดแล้วเราก็มาเทใส่ในหมูที่เราจะหมักเลยนะครับ เทใส่ไปเลยครับ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 1 ช้อนชานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็เพิ่มได้นะครับ ผงปรุงรสครับ 1 ช้อนชาครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีนะครับ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อนะครับ ขยำเบาๆนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมู นะครับ แล้วเมื่อเรา ผสมจนเข้าที่แล้ว เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้ ตัวหมูของเรานะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เราก็จะมาเรียงในภาชนะที่เราจะเอาไปตากแดดได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะเรียงใส่ถาดอย่างเงี้ยนะครับ พอดีไม่มีตะแกรงนะครับ ก็ใส่ถาดเลยนะครับ แล้วเราก็ จะมาใส่ ใน มุ้งกันแมลงนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วเราก็นำไปตากแดดนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เรามาตากแดดไปเลยนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากตากแดดได้ครบแล้ว นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบ 2 ชั่วโมงแล้ว เนื้อหมูของเราก็จะแห้งประมาณนี้นะครับ ไม่แห้งมากนะครับ กำลังดี ยังมีความฉ่ำ ของเนื้ออยู่นะครับ เราก็มาทอดกันได้เลยนะครับ เอาน้ำมันใส่หม้อทอดนะครับ รอให้เขาร้อนแล้ว เราก็เอาหมู ลงไปทอดได้เลยนะครับ ครับแล้วก็หมูใส่ลงไปทอดได้เลยนะครับ เราจะทอดด้วยไฟ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟ กลางๆนะครับ แล้วก็ทอดเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเลยฮะเพื่อนชอบกรอบหรือว่าชอบแบบ ไม่กรอบนะครับ ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ เรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับพริกป่น1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะขาม1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณปลายช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ น้ำมะนาวนะครับ ใส่ไปสักครึ่งลูกนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มของเราหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ตัวหมูนะครับ เมื่อ หมูเนี่ยสุกตามต้องการที่เพื่อนๆต้องการได้แล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยมตักขึ้นแล้วของผมก็จะชอบ ไม่ถึงกับกรอบนะครับ แต่ว่าให้มันแห้งนิดนึง นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบไม่ชอบแห้งก็ตามใจได้เลยนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตักหมูขึ้นนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมัน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาจัดลงจานเตรียมเสิร์ฟความอร่อยกันได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หมูแดดเดียวนะครับกลิ่นก็จะหอมนะครับนี่ได้ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้านี่ก็เข้ากันได้ดีเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หมูแดดเดียวของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ